เข้าสู่ภาคปฏิบัติ ฟังเทศน์ฟังธรรมพ่อแม่ครูอาจารย์หลวงปู่ล่าเขมปโตวัดภูจอกอ นั้นเลยตอนนี้ทานบารมีของหลวงปู่เริ่มปรับสภาพใหม่ ไม่มีที่จะบอกว่าต้องการเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีกระดุมพีผู้มั่งคั่งต้องการเป็นเทวดาต้องการเข้าสู่ตระกูลราชาพระมหากษัตริย์ต้องการเข้าสู่สุคติภูมิที่ดีเรื่องที่ประเสริฐไม่เลย เห็นไหมพอไปฟังเทศน์หลวงปู่ล่าเขมประตูวัดภูเจ้าก็เออลูกหลานเอ้ยทานบารมีนี้ให้มันเต็มในปัจจุบันนะ ผู้ที่ฟังไม่เป็นผู้ที่สร้างทานบารมีไม่เต็มก็จ้องที่จะฟังแล้วผ่านแต่หลวงปู่ฟังไม่ผ่านลูกค้นฟังเลยว่าลูกหลานเอ้ยว่าทานแต่ละครั้งอย่าปรารถนาว่าขอให้ข้าพเจ้านั้น ได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีกระดุมพีผู้มั่งคั่งหรือราชามหากษัตริย์หรือขอให้ข้าพเจ้าที่จะบอกว่าเป็นมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติเอ้ยพรหมสมบัติและนิพพานสมบัติเป็นที่หมายในอนาคตการข้างหน้าโน้นเถิดอย่าปรารถนาอย่างนี้เพราะมันนานอักโข กว่าที่จะเวียนว่ายตายเกิดต้องตกนรกหมกไหมหมุนเวียนเปลี่ยนไปไม่มีวันที่จบสิ้น ทานแต่ละครั้งทานบารมีศีลบารมีภาวนาบารมีปรารถนาสิ่งเดียวก็คือมหาปรินิพพาน นั่นปรารถนาสิ่งเดียวก็คือจิตอรหันต์ปรารถนาสิ่งเดียวก็คือนิพพาน พอได้ฟัง เทศน์ฟังธรรมหลวงปู่ล่าเขมปโตเท่านั้นปั๊บปรับสภาพใหม่ปั๊บเลยนั่นแหละได้ความเคารพเทิดทูนในหลวงปู่ล่าเขมปโตวัดปู่เจ้าก็เราเตรียมงานปั๊บเลยเตรียมงานแบบไหนเตรียมงานด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ